สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สรุปไอดอลกลับมารีเทิร์นในวงการไอดอลอีกครั้ง ในปีนี้ จะมีใครกันบ้าง มาดูครับ พี่จิว BNK48 อดีตสมาชิกวง Sora! Sora! พี่สาวน้อย BNK48 อดีตสมาชิกวง Last Idol Thailand พี่แนว BNK48 อดีตสมาชิกวง SY51 และ Last Idol Thailand พี่พราว BNK48 อดีตสมาชิกวง Blissful BiB Music ค่ายเพลงและ Stellagrima พี่เอมี่ Sora! Sora! อดีตสมาชิกวง Blackforce พี่เจนนี่อดีตสมาชิกเอ้ยเจนนี่ Sora! Sora! อดีตสมาชิกวง AMERYU พี่อลิส Mirai Mirai อดีตสมาชิกวง True โอ้โห 2Whist พี่คริส Mirai Mirai อดีตสมาชิกวง Oneday Rookies เอ้ย Rookie พี่เกรซเน่ Mirai Mirai อดีตสมาชิกวง 7th Sense และ DAISY DAISY พี่ไวโอลิน PEACH YOU อดีตสมาชิกวง Jewel Girls พี่จินจิน PEACH YOU อดีตสมาชิกวง Secret12 พี่ตู้เซฟ PEACH YOU อดีตสมาชิกวง 2U และ ซิพายมั้งซิพายพี่ไบเบิล KYLINZ อดีตสมาชิกวง Second Dimension พี่โบนัส KYLINZ อดีตสมาชิกวงซีคาเฟ่พี่พิมการ KYLINZ อดีตสมาชิกวงซิฟทีนและ พี่ปีไฟ KYLINZ อดีตสมาชิกวงซิฟทีนพี่ไมมิว KYLINZ อดีตสมาชิกวงวิสดอมพี่โมนี่ KYLINZ อดีตสมาชิกวงเอ้ยอดีต เมรี่โกสาวค่ายเพลง พี่พารุ สุคุยุมิอดีตสมาชิกวงยูไวเซไค พี่คานะสุคุยุมิอดีตสมาชิกวง ชายนิสตา พี่ฟูมิสุคุยุมิอดีตสมาชิกวงอีโวเทชั่นและชายนิสตาพี่จุริสุคุยุมิอดีตสมาชิกวง Secret12 และ วีไวเซไคพี่กิฟต์โชกาติเออดีตสมาชิกวง Secret12 พี่คุระ โซกราติเออดีตสมาชิกวงเลิฟเมเตอร์พี่รูบี้โซกราติเออดีตสมาชิกวงและฟูเรสและเอมิวิล พี่มิโกโตะโซกราติเออดีตสมาชิกวงแบ็คโฟเรสและโพลีพอโพลี โพลีโพลีโพลี พี่ริโก คิยาคิยาโกเมน อดีตสมาชิกวงสนาติสตอรี่พี่นานาคิยาคิยาโกเมนอดีตสมาชิกวง อีโวเทชั่นเอ้ยอีโวเทชั่นและเด็กแคท พี่รามา CGM48 อดีตสมาชิกวงอัสเดอร์ไทยแลนด์พี่ไอวาสตอรี่ไนท์อดีตสมาชิกวงคิซึคิซินิพี่บีฟสตอรี่ไนท์อดีตสมาชิกวงคิซึคิซินิ พี่หมาหวานสตอรี่ไนท์อดีตสมาชิกวงสกายนิสตาร์และซูโมโมะพี่พรีมสตอรี่ไนท์อดีตสมาชิกวง พิง นาวี ซาสึก้าพาร์ตี้และวิไบ พี่มิมิ นิโกปอน อดีตสมาชิกวงอลิส พี่ดูนิโกปอน อดีตสมาชิกวง PEACH YOU พี่โน้ตเพลงนิโกปอน อดีต CMJ CMJ พี่นิโกนิโกปอน อดีตสมาชิกวง จีโกโกและ มิยุกุ พี่นิพี่มินิกิฟนิโกปอน อดีตสมาชิกวงเซเตอร์ชายสตาร์และเพชรยูพี่ฟูการาโอ้โหฟูดา มาชิโกมาโจ อดีตสมาชิกวงชายสตาร์และฮาเบต้าแลนด์พี่ต้นตาลฮาโตบิโต อดีตสมาชิกวงเฮฟวีเทล พี่โกย่าฮาโตบิโต อดีตสมาชิกวงเยสวันเดอร์ พี่คานะอดีตเอ้ยฮาโตบิโต อดีตสมาชิกวงชายสตาร์และสุคุยุมิ พี่ริอุเอเจวิล อดีตสมาชิกวงอิกิระเทมี อิกินาเทลมีอิกินาเทลมี พี่โมโมเอเจวิลอดีตสมาชิกวงอิกินาเทมีอิกินาเทลมี พี่เนเน่เอเจวิลอดีตสมาชิกวงอลิส พี่เมสกะเอเจวิลอดีตสมาชิกวง เซนโอ้โหอันยากเซน เล ซูกิริโอ้อ่านยาก และสยามดรีมพี่ไอซ์อดีตสมาชิกวงอากิระกุโระสยามดรีมและสตาร์คอสมิล พี่อานิเอนเจวิลอดีตสมาชิกวงเซเตอร์มาเจสตา ซานากิโซลี่ชายสตาร์และ ฮาสึฮานะ พี่เชียร์ไมฟิวบีอดีตสมาชิกวงวิสดอมและเบอร์รี่บีพี่เบียมลีมิเนะโชคาเทียอดีตสมาชิกวง BK48 พี่ยารินสวิตี้อดีตสมาชิกวง เซนซุนิ กรีนสวิตี้อดีตสมาชิกวงมิราเคิล พี่นาชาสวิตี้อดีตสมาชิกวงพัฟไฟและบีบีมิวสิกค่ายเพลง พี่ฟ้าใสมิสิคอลอดีตสมาชิกวง บิสกิต บิสกิต พี่บางปัน มิสิคอลอดีตสมาชิกวงบิสฟูและ มิสทีฟ พี่นารุ มิสิคอลอดีตสมาชิกวงแบ็กดอร์ มิสิคอลสตาร์และ มิสทีฟ และตรงเนี้ย ผมเสริมนะ คือพี่แจน ยามิยามิ อดีตสมาชิกวง Last Idol Thailand ถ้าอ่านยากตรงไหนก็ ขออภัยมาณที่ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ